สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในบทที่สอง คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ เรื่องที่สอง จรรยาบรรณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และความสำคัญ จรรยาบรรณหมายถึง ประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบการอาชีพ การงานในแต่ละอาชีพได้กำหนดขึ้น เพื่อรักษาส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียงและฐานะของสมาชิกในอาชีพการงานนั้นๆ จรรยาบรรณจึงเป็นหลักควบคุมความประพฤติของบุคคลในแต่ละกลุ่มอาชีพ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีคุณธรรมและจริยธรรม เช่น จรรยาบรรณของครูผู้สอน จรรยาบรรณของแพทย์พยาบาล หรือจรรยาบรรณของผู้สื่อข่าว ความสำคัญของจรรยาบรรณการใช้สื่อสังคมออนไลน์ คือทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างสงบสุข ไม่เกิดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ หรืออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ต่างๆ ต่อมาเรามาเรียนรู้กันถึง จรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล หนึ่ง ตรวจสอบกล่องข้อความจดหมายทุกวัน สอง ลบอีเมลที่ไม่ต้องการแล้วออกจากกล่องข้อความ สาม ให้ทำการโอนย้ายหรือบันทึกอีเมลจากระบบไปไว้ยัง พี ซี หรือฮาร์ดดิสก์ของตนเอง เพื่อใช้อ้างอิงในภายหลัง จรรยาบรรณสำหรับผู้สนทนา หนึ่ง ควรเรียกเปิดหน้าต่างการสนทนาจากผู้ที่เรารู้จักและต้องการสนทนาด้วย สอง ก่อนการส่งข้อความหาคู่สนทนา ควรสอบสถานะการใช้งานของคู่สนทนา สาม หลังจากการส่งข้อความหาไปแล้ว หากคู่สนทนาที่ถูกเรียกไม่ตอบกลับมานั้น แสดงว่าคู่สนทนาอาจติดธุระสำคัญ ควรหยุดการเรียก สี่ ควรใช้วาจาที่สุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน จรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้กระดานข่าวระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ควรเขียนเรื่องให้กระชับ ข้อความควรสั้น ได้ใจความ ตรงประเด็น ไม่กำกวม ใช้ภาษาที่สุภาพ เรียบง่าย และเข้าใจได้ง่าย สอง ไม่ควรเขียนพาดพิงถึงผู้อื่น ให้ระมัดระวังในการละเมิดหรือสร้างความเสียหายให้ผู้อื่น สาม ควรมีแหล่งที่มาของข้อมูลที่สามารถอ้างอิงแหล่งข่าวได้ สี่ จำกัดความยาวของข่าวและหลีกเลี่ยงตัวอักษรควบคุมพิเศษอื่นๆ ห้า ควรพิจารณาข่าวที่มีการกระจายเป็นลำดับที่มีการอ้างอิงกันอย่างต่อเนื่อง หก ไม่ควรใช้เครือข่ายของสถานศึกษาเพื่อประโยชน์ทางการค้าหรือประโยชน์ส่วนอื่น เจ็ด การเขียนข่าวทุกครั้งต้องลงชื่อและลงลายเซ็นที่ตอนล่างของข้อความ เพื่อบอกชื่อ ตำแหน่งที่อยู่อ้างอิงได้ทางอินเทอร์เน็ต แปด ในการทดสอบการส่งข่าว ควรส่งเฉพาะในกลุ่ม เก้า หลีกเลี่ยงการใช้ตัวอักษรใหญ่ในการเน้นคำ เพราะอาจสร้างความเข้าใจผิดต่อผู้รับสารได้ สิบ ไม่ควรนำข้อความที่ผู้อื่นเขียนไปเผยแพร่ต่อ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเรื่อง สิบเอ็ด ไม่ควรใช้ข้อความตลกขบขันเชิงล้อเลียน สิบสอง ให้ความสำคัญในเรื่องลิขสิทธิ์และไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น สิบสาม ไม่ควรคัดลอกเนื้อหาทั้งหมด ควรมีการสรุปย่อหรือเรียบเรียงใหม่และอ้างอิงที่มา สิบสี่ ไม่ควรใช้กระดานข่าวเป็นที่ตอบโต้ทะเลาะวิวาทหรือล่วงละเมิดผู้อื่น สิบห้า เมื่อต้องการใช้คำย่อควรใช้คำย่อที่ใช้กันทั่วไป สิบหก การเขียนข้อความจะต้องไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัว และควรตระหนักว่าข่าวที่เขียนหรืออภิปรายนี้ สามารถถูกเผยแพร่ไปได้อย่างแพร่หลายในทุกที่ทั่วโลก สิบเจ็ด ในการรับข่าวสารผ่าน Mailing List หรือกลุ่มรายชื่ออีเมลที่ต้องการรับข่าวสาร เมื่อมีข่าวเข้ามาจำนวนมากทางอีเมลจะต้องอ่านข่าวและโอนมาไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของตน ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันถึงจรรยาบรรณต่อตนเอง หนึ่ง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่และดำรงชีวิตเหมาะสมตามหลักธรรมาภิบาล สอง ตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง มีเหตุผล และรู้รักสามัคคี สาม ไม่ประพฤติหรือกระทำการใดอันเป็นเหตุให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ในวิชาชีพแห่งตน สี่ ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นนักคอมพิวเตอร์ที่ดีของสังคม ห้า เคารพในสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของผู้อื่น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องจรรยาบรรณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และความสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ